เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผม ขานะครับจับรางนะครับของ Westhunter นะครับผมมีครบทุกสีเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม หลายท่านถามเข้ามานะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขาจับรางตัวนี้รุ่นอะไรนะครับผมมีหลายรุ่นนะครับสำหรับของ Westhunter นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโมเดลนะครับ WS นะครับ203นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกล่องตัวอย่างของสีทองของตัวนี้นะครับพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวสเปคนะครับจะเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆพี่ครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านสเปคให้ฟังนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น จะสามารถใส่ท่อ 25.4 มิลได้นะครับผม 30 มิลได้นะครับ จะเป็น 2 in 1 นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมน้ำหนักนะครับของ 1ข้างนะครับจะอยู่ที่ 61 กรัมนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับความสูงของขานะครับจะอยู่ที่นะครับ36 มิลนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้จะมองลอดศูนย์เปิดได้นะครับพี่ๆนะครับผม มีสมอนะครับให้นะครับตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมจะเป็นแบบน็อตคู่นะครับพี่ๆนะครับนี่นะครับ จะเป็นทรงน็อตคู่นะครับผมสมอคู่นะครับผม เป็น ตัวใหญ่นะครับ จะเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับ ข้างล่าง2ตัวนะครับ ข้างบนจะเป็นน็อตนะครับ4ตัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีปลอกให้นะครับผมตัวนี้นะครับ ตอนใส่ปลอกนะครับ ก็สามารถใส่ท่อ 25.4 มิลได้นะครับ เวลาถอดปลอกก็จะเป็น ท่อ 30 มิลนะครับพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ มีด้วยกัน6สีให้เลือกนะครับผม ก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีเงินนะครับผมสีดำนะครับผมสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีเหลืองนะครับ หรือสีทองนะครับผมแล้วก็สีแดงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับผมสเปคตามที่บอกไปเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ครับก็ ราคานะครับก็จะอยู่ที่นะครับ490 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับผมแต่ ค่าเก็บเงินปลายทาง COD นะครับมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp ID Line @jukppp นะครับผม วันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ